สวัสดีค่ะพบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้ววันนี้แม่ดวงกินแซ่บพามากิน หมี่กะทิสูตรโบราณค่ะ มาเด้อค่ะมากินกับแม่ดวงแม่ดวงเลยมีกะทิ <coughs> กับแซ่บนะพี่น้องเนาะ หอมเจียวเด้อค่ะเด้อนี่ อ่าหอมเจียวไว้ใส่เหรอ
อ๋อเรา ไม่ได้แล้วไม่
โอ้ยเลยนะพี่น้องเนาะโอ้ยหอมเจียวเจ้าหอมเจียว อันมีกะทิสูตรโบราณค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วมักหอมเจียวเนาะค่ะเนาะ ชอบหอมเจียวนะคะ แล้วก็ พริกค่ะพริกทอดนะคะ กินไม่ได้เท่าไหร่หรอกค่ะช่วงนี้นะคะงดเผ็ดค่ะ นะคะเอามาโชว์เฉยๆค่ะ นะคะโอ้ยโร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 ยเลยค่ะพี่น้องคะใส่ไหลบ่ได้ค่ะช่วงนี้กินเผ็ดบ่ได้ค่ะ จ้าจะได้กับฝากเป็นกำลังใจให้แม่ดวงนี่เด้อ น้องจ้า
อันทานช่วงนี้กินไปบ่ได้ก็มันคือได้
มาเด้อค่ะเด้อมาลงมือกินน้ำกันเร็ว
คือได้เจออย่างนั้น อาบอก
มาจ้ะมาแซ่บๆน้ำกันเอ้าลืมอันนั้นเด้อบัดนี้ตะเกียบ
อ่ะมือแบบเทียบนะ
เอ้า
เอ้ย
เฮ้ยพี่น้องมาเฮ้ยตุ๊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 อู้ยไปตะกินคักแน่จ้ะ มื้อนี้ มาถอดเสื้อเด้อจ้าคลิปต่อคลิปเลยจ้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม ขอไปเฮ็ดเองดอก แซ่บคือเก่า หน้าเราเฮ็ดให้ เจ้าของหัวดีนะ
บ่ยายกระแตน้อยกับผัวเลาก็ยังได้มาเป็นคลิปแล้วเดะ
บ่ว่า
หัวดีนะพี่น้อง
ฮะบ่ว่า
อันย่ำบักฮุงให้เราอะนะขอชิย่ำบักฮุงให้เจ้าว่าหั่น
อีกวง อีกวงหนึ่งอยู่หลังกล่องบ่
อีกวงหนึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยพี่น้องตามบักฮุงค่ะละจ้ะออกไปกินข้างนอก เซิร์นแล้วออกไป เอา
นี่เลย
มดจะบอกไรพี่น้องก็รู้สึกว่าจะว่าจะบอกไรแม่ดวงกินเนี่ย
ลูกชิ้นนี่ก็บ่เห็นจะเปลี่ยน โอ้ยอะไรลูกชิ้นอ่ะเออ
พี่น้อง โอ้ย
ก็มาลูกชิ้นปลาก็ได้แกงนี่ก็
บักพริก ซื้อสิอยากบอกพี่น้องเอ้ยบักพริก
แซ่บเยอะ
ลูกชิ้นปลาเด้อขัน ให้หน้าแล้วเฮ็ดให้ เฮ็ดฝีมือเจ้าของอันมันเบื่อนะพี่น้อง เบื่อกินฝีมือเจ้าของ ก็เลยเห็นแล้วว่าเฮ็ดให้แน่จ้า
จะไข่สม
สูตรโบราณเด้อว่าหั่น
ทำสมนะ หวาน
โบราณไปก่อนนะพี่น้องเนาะ แซ่บ อู้ มาแม่
เออ อะไรคลิปเดียวแล้วเมื่อนี้จุก
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่มันหวานอีหลีล่ะ
กินตำบกหุ่ง
มันบ่เป็นแห้งใหญ่
กับข้าวมากว่าหัน ก็เดี๋ยวมีกะทิ
พ่อของส่ง
ใหม่คือส้มว่ะเนาะ
แต่แซ่บอยู่
อืม
เอาอีกเด้อ
ลูกชิ้นปลา
สั่งมื้อหน้าเอาอยู่เด้อ กินสิเบิดออกไปไอ้ขัน
อืม
มาแม่
กินเนาะคอย
ค่อยซื้อมาเช้านี่นึง
เอาคอยรอแต่เขาปล่อยปล่อยแล้วก็กินแต่เขาไปเอาใบส่งมาแล้วมา
ยาย มาแม่ เขามาพี่
มันเนาะ
แล้วมันเนี่ย ถ้าว่าไปถ้าไปไปซื้อเนื้ออยู่บ้านค่อยนั้นเฮ็ดอันอัน
มีกะทิ
ซ้ำซ้ำอันซ้ำอัน
มันมันกะทิเนาะพี่น้องมันกะทิใส่ถั่วลิสงลงไปใส่ไข่ลงไป
อันละห้าสิบร้อย เขาเฮ็ดเองเขาเฮ็ดเองนะแต่
บวกบวก
ถ้าผู้ใดมักหมูสับก็ใส่หมูสับเนาะเนาะ
ค่าส่งพันหนึ่ง มันสิได้หยังเนาะค่าไปกินข้าว มันบ่มันก็โอเคอยู่
อืม
โอเคอยู่มันบ่มัน
มันก็ ว่าน่าแตนเขา
ใส่กวางหมูน่ะแซ่บแซ่บแบบ
น่าแตนมันมันมันก็ซ้ำน่าแตนเขาอบเรียบร้อยนี่บีบน้ำมันเอาเบิด
อืม มันนัวเหมือนหวานกลมๆนะ
บีบบีบออกนะน่าแตน เขามันคือเขาว่าเขาอบนะคะมันละลายกระซ้ำเจ้าลองอบหรือเบิ่งเด้อแต่ว่าอันอัน
ถ้าอบแล้วนี่มันบ่มันเลย
มันบ่มันมันบีบออกเบิดน้ำมันน่ะดีมา
บ่ย่างก็บ่มันพอพ่อย่างไฟก็บ่มัน มันเป็นมีแต่เนื้ออยู่ดีอยู่
เอาคือบอกไปกินเนี่ย
เราเนี่ยก็ยาง
บางเจ้านี่มันมันหยดเลยดิ
ออกมันก็ได้
อืมอันนี้อันนี้เนื้อมีแต่เนื้อดีอยู่
ยับมาว่องพี่แล้ว
บางเรื่องนั่งเราอยากหัวเรากินไปกัดเบิดเกิงเลย มาลองด้วยเผ็ดตัวนี้ดิ เออก็เก่า
เพชรบอบัดเนี่ยเพชรจะสมัคร
จดจำละ
อืม
มันเผ็ดเหรอนี่ มันขิว
หิมาหิมา เขามากินน้ำกัน
อืม
กินไม่พี่ดอก
คันผู้กินบ่เป็นก็ว่าคิวเหรอยาย
มันขิว
คันผู้บ่มักนะ
อืม
แจกเลย
ฮึฮึ
เผ็ดแม่นที่เอาอีกสิ่ง
ฮึฮึ
กินคือบ่คือตัวแม่จักตัวว่าหมูใบน่ะ
ฮะ
อ่ามันเหลือแต่ตัวผู้เนาะ
ที่
เขาก็เข้าใจเรื่องมาขายเขาหลับพวกนี้เอ้ย
ตัวแม่นั่นสองตัวนั่นคอยกินไปแล้ว
ดีเขาก็ไปขาย
บ่ตัวค่อยอยากกินตัวแม่เราเบิ่งนะมันเป็นแบบใดฮะเลย
นะ กินแล้ว
มันกับไข่เต็มท้องตัวน้อยใหญ่
โอ้มันก็มีแต่ตัวผู้
ตัวน้อย
ตัวน้อยๆกล้ามน้อย
แต่ค่อยค่อยกินเอาก้ามันก้ามันถ้าว่าก้ามันได้ล่าเลย
บ่ มันก็ปลูกคน เกิงปลูกคนกับเกิงปลูกหิน
ๆอืม
เป็นค่อยเราบ่มา
หืม
กินแล้วก็คือเป็นเป็นปูนทองปูนไส้แบบ
อะไร
อืม
บ่เคยกินหรอ
บ่เป็นนะ
แซ่บ
ผัดเพิ่นกินแล่นกินหยังเพิ่นบ่เป็นได้ยายหมี
เออ
เป็นเป็นอึ้งห้อง
กินตุนกินแล่น
เจ้าสิบ่ถือกับ
กินบ่เป็นหยังแม่กินกับปูปุ่นท้อง
ปู
เป็นของราคาแพงบ่ได้
อืม
มันทุบไปจากปากโอ้ทุบ ทุบบ่แตกนี่กินบ่ได้เลยล่ะ
มา
ว้า
โอ้
กินคือเก่า
กินถึงเก้าใส่ขยะ แหนะ อะ
มา
ยายมาอีกนะยาย
อืมแข็งค่ะอีดี
แซ่บแท้ว่า
แค่นี้นะแต่
อืม
ไปแต่เย็บเขาไปแต่เย็บบ้านหมูเขาเนาะ
วาย
พระเจ้าบ่บอกนู่นก็นึกบ่ออกเลย จะวาน
ประเภทว่าลงคอ
เออ
ปะหมีเอ้ยเจ้า เอาออกท่าได้เจ้าว่า
ไปห้าหม้อเนาะ
ไปท่านบัว
จะวางใส่เนาะ
ห่วยปาก เก่าคำนี้ ข้อเฮามันเกิด
มาเมื่อเช้านี้เขาลงคลิปนะเขาบอกสุดมันปฏิตึงซอยนะ อ่ะมันกินกระดูกมันกินกระดูกไก่มันกินกระดูกไปคำหนึ่งสินะแต่บ่ลอยนะโอ้ยอะดวงมันเข้ามันเฮ็ดจังไสกระบอกมันนี่มันมันใจอีค่าแล้วมันนอนพวกสุมันมูลนิธิเลยมาเอาอันนั้นเอาให้มันนะแต่
อืม สรุป
เอาสเลเอาสเลนงัดเออมันรีบออกมาไหม
ได้งานได้บ่
มันยาซ้ำยาบ่มันสเลนเขาเอิ้นมันยังว่าเนาะคำปากนะ
ไอ้นั่นปัก
อืมเนี่ยรีบออกมาซ้ำยาแต่มันคำยงซี่มันบ่นอนซี่เรียนะมันคำยงซี่
น้องงาปาก
อืมนั่นละเนาะ
ดีตัวมันบ่ออก
อันตราย
เออดีตัวมันบ่ลงไล่ลอง
มันมันมันเฮ็ดจังไสจนมันจนอีตายมันก็เลยนอนอยู่ซื่อ
อืม
ก็หมามักไปงับอยู่ดิ
อืม
มันงับงับเลยเนาะดูทายเอาเนาะ
เอาไปเฮ็ดจังไสที่บ่ออก
ฮะ
ที่ว่า กินที่กินกระดองอ่ะ
ตัวนี้คือขนแขนไหลเลย
เนาะ เข้าเดี๋ยวมันเป็นว่าแต่มันกินไปถูกขึ้นท้องกูไส้ตัวนี้นะ
ปาดทุบทุบ
ถูกบ่
บ่ออกเออ
โอ้ แสนยากแสนเข็ญโอ้
แต่เนื้อมันแสบเด้
ได้กินมันอยู่ได้กินมันอยู่เอ้า
เออเนื้อมันแสบแต่ว่ามันแข็งสิ คันคันแม่นร้านเขาขายเขาก็มีครีมหนีบให้เราเนาะอันนี้เราบ่มีอืม ครีมหนีบ
ที่เข้าแบบกล้ามอีปูกล้ามอีปูนี่บ่ที่เขากินนะ
ร้านพวก
เลี้ยงวันเด็กอาหารทะเล มาอีกอ่ะ
แต่ว่าไข่แมงดาบ่ค่อยกล้าปานใด
อืม ใครแม่งด่า
อันย่างให้กิน ข้อยเคยกินพิษข่อย
แซ่บแห้งจ้ะ
พิษข่อยนี่บ่คือหมู่เด้
อืม
พิษข่อยนี่มันเป็นซ่า
มีกะทิสูตรโบราณ
เป็นปากซ่าแล้วเป็น
แล้วก็เทชิดแท้นะแต่
เป็นเป็นลักษณะใดวะ
แซ่บ
เพราะว่าพิษข่อยเจ็บท้องเด้
สวัสดีค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อถ้าคลิปนี้กินบ่สุภาพกินมุ่มมามก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ของแม่ดวงทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้กดติดตามแม่ดวงไว้เด้อค่ะเด้อขอบพระคุณมากๆค่ะ
มือเพิ่นแล้วมันกดไป